โอเคครับผมก็จะเข้าสู่อาทิตย์สุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะบินเนาะก็ถ้าตามแผนแล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมก็จะบินวันที่ 25 หรือ 26 นั่นแหละนะครับ วันศุกร์แล้วก็หรือวันเสาร์นะครับนั่นแหละก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งอาทิตย์ที่เราจะต้องเตรียมตัวเนาะพวกกระโปรงกระเป๋าของต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะเริ่มเตรียมตัวเก็บให้เสร็จต่อจากนี้นะครับ โอเค เอาล่ะก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มเตรียมตัวกันเลยนะมาดูว่าผมเอาอะไรยังไงไปบ้างนะครับ ไปเตรียมตัวกันเริ่ม ฮึบ
ก็ถึงเวลาที่เราจะจองตั๋วเครื่องบินกันแล้วนะครับผมก็หลังจากที่รอมันขึ้นขึ้นลงลงมา เมื่อวานขึ้นไป 55,000นะครับ ใจหายเลย วันนี้ลงกลับมา 40,000 กว่านิดๆละก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะ ลองจองกันนะครับ น่าจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วนะ ที่เราจะเสียนะครับ มั้ง ซึ่งอันนี้นะครับเขาก็จะมีให้ตรวจด้วยเนาะ1,500ก็ตรวจ PCR ได้เลย เราจะบินกันวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ เวลา 8:05 นนะครับ แล้วเราก็จะถึงวันที่ 27 นะ เที่ยง 52 นะครับ เพราะว่าเราพักที่ดัลลัส 20 ชั่วโมง นอนที่อเมริกา 1 คืนนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย วันกลับนะครับ ที่จะออกจากสนามบินที่ VPS ก็คือที่ทำงานเลยนะครับ ออก 7:15 นะ เรามาถึงไทยตี 5
ได้ข้อมูลมันค่อนข้างสั้นนิดนึง
ก็คือหน้าม้าเต๋อเลยลูก
ใช่
แล้วก็แว็กนิดหน่อย แต่คราวนี้ผมหนูตรงมาก อาจจะต้องใส่แว็กอันนี้เขาแยกทรง
ต้องใส่ไว้
อันนี้เขาแยกทรง
ใช่ ก็เลยออกมาอย่างนี้
มันก็เลยออกมาสวย
ใช่
ซึ่งถ้าเราตัดกันนะมันก็อาจจะ ใกล้เคียง อาจจะไม่เป๊ะ
ได้ ครับผม
ต้องดูรูปนั้นค่ะ รูปนี้ไม่ใช่
แล้วตรงผมตรงด้วย ไม่ผ่านตม ไอเด็กนี่ใคร
เพราะว่าเด็กเกิน เด็กเกินใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
โอเคเรียบร้อยครับผมนี่ก็เป็นทรงผมทรงที่เราจะไปอเมริกากันครับเป็นทรงนี้นะ ก็สั้นสั้นมากเลยก็เดี๋ยวค่อยๆเห็น process มันยาวไปเรื่อยๆพร้อมกันนะผมอยากตัดให้มันดูสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องตัดบ่อยๆด้วยนะ โอเคน่ารักอะแบบเหมือนเด็กม.3 เลยโอเคไปครับนี่คืออย่างแรกๆที่เราทำกันเนาะ โอ้ยอ่ะโอเคสวัสดีครับผมวันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตากันนิดนึงเนาะเพราะว่าผมเอาเก้าอี้ออกไปข้างนอกเนาะเพื่อจะเอากระเป๋ามาเรียงแล้วก็เก็บของนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่ต้องทำนะครับหลังจากที่เราตัดผมแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนิดนึงนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับทั้ง US Sponsor ไทยแล้วก็ US Sponsor อเมริกาด้วยเนาะอย่างแรกเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาวันนี้นะครับก็คือ DS ที่เขาส่งกลับมานะครับแล้วก็นี้พาสปอร์ตนะครับหน้าที่เป็นวีซ่าของอเมริกา ฮึบ หน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเซ็นเซอร์ไว้นะหน้านี้นะครับสแกนแล้วก็ส่งเข้าไปในเว็บไซต์ของเขา อย่างต่อไปนะครับก็คือการที่เราได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอา e-ticket แล้วก็รายละเอียดการบินต่างๆเนี่ยนะครับส่งไปให้กับเอเจนซี่นะเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะกรอกใส่ Google Form เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ต้องทำตรงนั้นให้เสร็จ และอย่างต่อไปนะครับก็คือการที่เราเอาวันที่ของเราเนี่ยที่เราบินอะไรอย่างเงี้ยส่งเป็น detail นะครับให้กับ ฝั่ง US อเมริกาเนาะซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ขอ e-ticket อะไรเขาจะแค่อยากรู้ว่าบินไปเมื่อไหร่แล้วก็จะกลับเมื่อไหร่นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับก็คือ process เอกสารอะไร submit อะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วก็ เตรียมตัวเข้าสู่การเก็บกระเป๋ากันเนาะเพื่อไม่เสียเวลาครับไปเริ่มกัน อีกเรื่องที่จะ add on เข้าไปนิดนึงนะครับก็คือผมเนี่ยไปก่อนเวลานะครับซึ่งโดยวีซ่าแล้วเนี่ยนะครับ ตัว Work and Travel เนี่ยมันจะไปก่อนได้ 30 แล้วก็หลังได้ 30 ผมเข้าไปก่อนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าก็คุยให้ดีกับฝั่งนั้นให้ดีเนาะอย่างผมเนี่ยก็คุยกับนายจ้างเนาะอีเมลไปคุยกับนายจ้างนะครับว่าเอ้ยขอไปก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มงานไม่เริ่มงานอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรขอถามก่อนว่าเฮ้ย ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็คุยกับเขาหลายรอบเลยครับก็ตอบเมลกันว่า confirm แล้วนะว่าขอไปก่อนแล้วก็ค่อยๆอัปเดต detail ไปเขาเรื่อยๆจนเขา approve ว่าโอเคมาก่อนได้เลยอาจจะให้เริ่มงานหรือไม่เริ่มงานเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผมก็ประมาณนี้นะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมก็ตามนั้น เราจะมาทำอันนี้กันนะครับเอกสารที่ต้องเตรียมนะเอกสารบางตัวที่มันต้องคิดว่าควรจะเตรียมเพิ่มอย่างเงี้ยปริ้นออกมานะครับแล้วก็เอามาใส่แฟ้มแฟ้มหนึ่งไว้เนาะเดี๋ยวเราจะไปจัดการแฟ้มตรงนั้นกันก็จะรวมเอกสารทุกอย่างเลยที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพาสปอร์ตสำเนาอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวมาให้ดูว่ามันมีเอกสารอะไรบ้างนะครับไปทำกัน โอเคเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะว่าผมเอาเอกสารอะไรทำแฟ้มไปบ้างเฮ้ยอึ๊บ ก็นะครับมันก็จะมีเอกสารที่ผมคิดว่าเอ้ยเอาไปก่อนละกันเผื่ออาจจะได้ใช้อะไรนะก็เลยถ่ายเอกสารแล้วก็เตรียมเผื่อไปบวกกับที่เอเจนต์ให้เตรียมมานะครับก็จะประมาณนี้แหละ ครับผม ก่อนที่เราจะบินนะครับผมนะอาทิตย์หนึ่งนะครับเราก็ต้องแจ้งนายจ้างเนาะเรื่องของวันเวลาที่เราจะไปถึงนะครับ ที่ปิดปากนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือตอนนี้แผลร้อนในมันบวมมากเลยนะไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่ก็นั่นแหละผมนั่งเฮียนตรงนี้เสร็จแล้ว จริงๆเนี่ยกรณีของผมเนี่ยคือผมคุยกับนายจ้างมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วสักพักหนึ่งนะครับเรื่องว่าผมจะขอไปก่อนอะไรเงี้ยโอ้ยเจ็บปากเป็นเหมือนการ inform แล้วก็ confirm เขาเฉยๆเนาะนะครับก็เป็นเหมือนเรียกว่าไงเป็น policy เป็นอะไรที่เขาทำกันก็ทำด้วยนะโอเคนั่นแหละฮะก็ส่งเมลตรงนี้กันก็เป็นหนึ่งใน step ที่เราต้องทำนะครับผม โอเคฮะไปกันครับ ก็เข้าสู่ 2 วันสุดท้ายก่อนบินเนาะเราเหลือเวลาอีกวันนี้พรุ่งนี้เราก็จะบินแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามีที่ต้องทำกันไม่อาจจะไม่เยอะแต่ว่าใหญ่นะอย่างแรกก็คือเราจะเก็บกระเป๋าให้เกือบเสร็จเลยนะครับตอนนี้กระเป๋ามีแค่นี้เอง ยังเป็นแค่คร่าวๆอยู่เลยนะครับก็อย่างที่2ก็คือเราจะต้อง big cleaning ห้องกันนะครับก็นี่ ตอนนี้ห้องสภาพไม่ไหวเลยจะดูเร็ว ก็นะครับก็จะเป็น2อย่างที่เราจะต้อง <coughs> ทำกันในวันนี้นะโอเค อ๋อยังเจ็บร้อนในอยู่เลย ไปกันครับไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ให้ดูฟึ้ง ก็เป็นระเบียบเนาะแต่เดี๋ยวก่อนไปจะเอาผ้ามาคลุมนะครับ โอเคก็เรียบร้อยครับผม process การเก็บห้อง ต่อไปก็ไปเก็บของต่อครับผมไปลุยโอ้อีกยาวไกลวันนี้วุ๊บ โอเคครับผมก็จะขอพูดถึงหลักการในการ จัดกระเป๋าผมก่อนเนาะนะครับผมจะมีกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวบอกตรงนี้คร่าวๆก่อนนะครับจะมีทั้งหมด3ใบนะครับใบแรกคือใบนี้ คือใบที่เราจะโหลดนะครับผมแล้วใบที่2คือใบ carry on carry on คือใบนี้ ซึ่งเราจะถือขึ้นเครื่องนะครับและใบสุดท้ายคือใบคาดอกซึ่งใบนี้เราใส่แค่ของสำคัญกระเป๋าตั้งพาสปอร์ตนะครับเราจะไม่พูดถึงใบนี้เยอะนะครับเดี๋ยวไปลง detail ไว้อีกทีนึงนะในอีกคลิปนึงเพราะว่าถ้าลง detail กระเป๋าหมดตอนนี้ยาวมาก นะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังก่อนว่าวิธีการเก็บกระเป๋าใบนี้ของผมเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ประมาณ 3-4 ข้อนะครับผมข้อที่1นะครับผมจะเก็บกระเป๋าใบนี้เนี่ยโดยที่เอาของไปให้ได้น้อยที่สุดแต่เอาของที่จำเป็นไปเนาะคือหมายความว่าของที่ผมจะเอาไปเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะอะไรที่มันเป็นแบบเฮ้ยเสื้อผ้าที่มันมากเกินไปเพื่อที่จะใส่เที่ยวมันโอเวอร์เกินไปเนี่ยก็จะไม่เอาไปเนาะเพราะว่าคิดว่าแฟชั่นเนี่ยที่แบบเนี้ยไปซื้อหน้างานดีกว่านะเราได้ของจากอเมริกานะมันอาจจะ ดีกว่ามั้งไม่รู้แต่ว่าอาจจะถูกกว่ามั้งก็ไม่รู้อีกแต่ว่านะก็ไปซื้อที่นู่นเอาถ้าเป็นเรื่องของแฟชั่นเนาะ ต่อไปข้อที่2ก็คือผมเนี่ยจัดกระเป๋าใบนี้เนี่ย เพื่อให้มันไม่ถูกเปิดอีกนะมันจะไม่ถูกเปิดอีกเลยสักครั้งเดียวนะจนกว่ามันจะไปถึงที่โรงแรมนั่นเองเนาะฉะนั้นเนี่ยก็ของที่จำเป็นที่จะต้องหยุดพักเครื่องอะไรอย่างเงี้ยจะถูกแยกออกมาเรียบร้อยแล้วจะไม่เปิดใบนี้เลยจนกว่าจะถึงนะครับผมต่อไปข้อที่3นะคือผมพยายามจัดกระเป๋าใบนี้ให้มันเป็น bag in bag ที่สุดนะเวลากระเป๋าเป็น bag in bag เนี่ยเวลาจะหยิบอะไรออกมาเรียงเนี่ยก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ดึงออกจากกระเป๋าออกมาอีกทีนะครับใบนี้ก็จะค่อนข้างจะเป็น bag in bag มากๆในระดับหนึ่งเนาะนั่นแหละฮะนั่นคือข้อที่3ครับพยายามจัดเป็น bag in bag เพื่อให้มัน จัดเก็บง่ายที่สุดแล้วนะ แล้วก็หยิบใช้ง่ายด้วยหาของ ง่ายด้วยนะครับ ข้อที่4นะครับผมมันอาจจะคล้ายๆกับข้อแรกนิดนึงที่ว่าเราจะเอาของไปน้อยนะของที่เราจะเอาไปน้อยเนี่ยคือของใช้นะครับส่วนของกินเนี่ยเราอาจจะมาเน้นนิดนึงเพราะว่าของกินบางอย่างเนี่ยมันไม่มีที่นั่นแล้วก็ผมมีอะไรที่อยากทำที่นั่นอยู่ด้วยฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปลงกับสเปซตรงนั้นแทนนะครับโอเคนะนั่นคือทั้งหมดครับผมของหลักการการเก็บกระเป๋าไว้นี่ของผมครับ ประมาณนี้ครับ ไปเก็บกระเป๋ากันลุย ปึ๊บ ไหนๆแล้วเดี๋ยวอธิบาย carry on ใบนี้ก่อนนะครับก็ carry on ใบนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะเป็นใบที่ค่อนข้างจะผจญภัยกับเราในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันจะมีวันที่เราต้องพักเครื่องที่ญี่ปุ่น3ชั่วโมงแล้วก็20 ชั่วโมงที่ดัลลัสนะครับคืนหนึ่งเลยนะฉะนั้นเราต้องมีใบแบบนี้ นะครับที่เอาไว้แบบเราเปิดตลอดเวลานะวันนี้เราไม่เปิดเลยอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับซึ่งในใบนี้เนี่ยก็มีกระเป๋าซ้อนกระเป๋าที่ผมบอกกล้อง นี่คือกล้องนะครับก็จะอยู่ในนี้ นะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวยังไม่รู้จะเป็นอะไรแต่ว่าเอามาใส่ไว้ก่อนเพราะว่าอยากเอาเป้ใบนี้ไปนะครับจะมีกระเป๋าที่เรียกว่าของจำเป็นอีกนะครับเอาเป็นว่าอันนั้นนะมันค่อนข้างลง detail มากเลยว่าเอาอะไรไปทำไมเนาะเดี๋ยวไปดูกันในคลิปในกระเป๋ามีอะไรไป Work and Travel นะครับตอนนี้ก็เอาแค่คร่าวๆว่าเราจัดกระเป๋ากันก่อนเนาะ เดี๋ยวเริ่มเรียงเริ่มจัดอะไรเหมือนกันเนาะอย่างที่บอก bag in bag ให้มันเป็นระเบียบที่สุดนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไม่มีของจำเป็นมากๆอยู่ในนี้แค่ในนี้พอที่จำเป็นนะครับ ไปเริ่มกัน
I'll do that now. Thanks. All right. Bye.
มันยังโล่งอยู่เดี๋ยวจะเป็นที่ไว้ใส่ขนมอาหารนะครับแต่ว่าคร่าวๆจะมีประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าต่างๆเสื้อผ้าอยู่บ้านเสื้อผ้าทั่วไปนะแล้วก็เสื้อผ้าเที่ยวนะครับมีอุปกรณ์เรื่องของการเรียนนิดนึงอยู่ตรงนี้ด้วย นั่นแหละประมาณนี้นี่คือกระเป๋าหลักนะครับ แต่ว่าบอกก่อนนะครับว่านี่มันจะเป็นแค่คร่าวๆจริงๆเนาะก็ยังไม่ได้มีทั้งหมดที่เราจะต้องเอาไปทั้งหมดแบบ final เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกที โอเคตามนั้นครับ ก็ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ปกติเวลา5โมงเย็นทุกวันของผมเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเวลาที่ออกมาเดินข้างนอก แล้วก็คิดอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะส่วนมากที่เห็นใน YouTube ในทุกอย่างเลยเนี่ยก็เกิดจากการคิดตอน5โมงเนาะจะ work and travel จะ HSK ทุกอย่าง storyboard ทุกอย่างคิดตอนเดินหมดเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นการเดินเล่นตอน5โมงสุดท้ายนะก่อนที่เราจะบินนะครับวันนี้เรามีหลายอย่างที่ต้องทำเยอะมาก ๆ เลย เพราะว่า คืนพรุ่งนี้เราก็บินละ มันคือคืนพรุ่งนี้เนาะมันหมายมันคือเช้าอีกวันหนึ่งแต่เราออกจากพรุ่งนี้แต่ตี 3อะไรอย่างเงี้ย เจอกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็ทำอะไรกันมาหลายอย่างแล้ว โอเคครับ ฮึบ มองหน้าตรง
เงยนิดนึงครับ
เงยนิดนึงครับ
เงยหน้านะ
อือหือ
เงยครับนิดนึง กั้นหายใจนะแป๊บเดียว
เสร็จแล้ว
อ้าปากมาครับ
แล้วฮะ
อ้าปากกว้างเลย ขอลำคอนิดนึงนะ